สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนในเพจ Nessy Channel นะคะ แล้วก็ใน YouTube Channel ด้วยเนาะ ก็มีคำถามค่ะ มีพี่หรือว่าน้องไม่รู้คนหนึ่งถามมาว่าหนึ่งวันในการทำงานร้านนวดอะค่ะ มีอะไรบ้าง ก็วันนี้ได้ทำคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้ดูนะคะ ก็ลองไปดูนะคะว่าหนึ่งวันสำหรับวีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานร้านนวดอะค่ะทำอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นก่อนเปิดร้านนะคะ เราจะต้องมาเตรียมตัวก่อน เตรียมการทำผ้าค่ะ ทำผ้าร้อนเอาไว้เช็ดเท้าลูกค้า แล้วก็เอาไว้เช็ดตัวลูกค้าหลังจากนวดน้ำมันเสร็จแล้ว พับผ้าให้เรียบร้อย ทำเตียงให้เรียบร้อยเนาะ จุดเทียน กวาดพื้นถูพื้นด้วยนะคะ
I help you?
รับโทรศัพท์
Yes. Yeah, we are available on that time. For how many people? Yeah, for one person, right? And for how long would you like today? 1 hour? Okay. So, yeah, we have relaxing massage, deep tissue, and Thai massage. Yeah. Yeah, you can shoot after that. Okay, I will see you at 12 o'clock for one person, 1 hour. That can I have your name and your number, please? Okay, thank you. Bye bye. See you.
เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้คือทั้งหมดนี้นะคะ เป็นลักษณะงานนวดที่ต่างประเทศค่ะ ก็คือที่เราจะต้องมาทำต้องมาเตรียมเหมือนในคลิปที่เน็ตให้ดูเลย ต้องมาเตรียมผ้า เตรียมเตียง เตรียมไม่ว่าจะเติมน้ำมันอีกค่ะ เติมน้ำมันนวดเนาะ แล้วก็อะไรอีกทำความสะอาดร้าน รับ booking อะไรพวกเนี้ย เราต้องทำให้เป็นให้หมด ก็คือเราต้องทำได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วหนึ่งวันนะคะควรจะนวดได้กี่ชั่วโมงดี อันนี้มีคนถามมานะคะเนาะ ก็เนทบอกได้เลยนะคะว่าร้านนวดนะคะมันรายได้มันไม่ stable เราไม่สามารถเลือกได้ว่าวันนี้เราอยากจะนวด 8 ชั่วโมง วันนี้เราอยากจะนวดแค่ 3 ชั่วโมง วันนี้ฉันโอเคแค่ 4 ชั่วโมง มันเลือกไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับหน้างาน แล้วก็มันขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าของแต่ละวันด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละวันน่ะมันก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อะสมมติว่าวันนี้บังเอิญว่ามีลูกค้าเยอะ เราก็จะได้ชั่วโมงเยอะ บังเอิญว่ามีลูกค้าน้อย เราก็ได้ชั่วโมงน้อย แต่ถ้าเกิดว่าถามเน็ตนะคะว่า 1 วันเนี่ย ควรจะได้สักกี่ชั่วโมงสำหรับเนทโอเคใน5ชั่วโมง5ชั่วโมงนี้รู้สึกว่าเน็ต happy โอเคมากไม่มากเกินไม่น้อยเกินแต่ถามว่าเราเลือกได้ไหมว่าเราจะเอา5ชั่วโมงทุกวันอะเราเลือกไม่ได้เราก็ต้องขึ้นอยู่กับความยุ่งของร้านในแต่ละวันนะคะเนาะแล้ว มีอีกหนึ่งคำถามค่าประกันมือ100ดอลลาร์ต่อวันน่ะคิดยังไงใครเป็นคนจ่ายจ่ายยังไงมันคืออะไรใช่ไหมมีน้องคนหนึ่งน่ารักมากเลยส่งข้อความมาถามพี่ค่าประกันมือ100ดอลลาร์นี่คือรับยังไงเหรอคะคือค่าประกันมือนะคะเป็นเหมือนเงินการันตีที่เจ้าของร้านจ่ายให้เราค่ะ สมมุติว่าเราทำงานร้านเนี้ยเราเข้างาน10โมงใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เลิกงาน1ทุ่ม เข้า10โมงเลิก1ทุ่มสมมุติว่าวันนั้นน่ะทั้งวันเลยไม่มีลูกค้าเลยสมมุตินะ เราก็ได้เงิน100ดอลลาร์อันนี้คือเงินประกันมือที่เจ้าของร้านจ่ายให้เราในกรณีที่ไม่มีลูกค้าเลยเนาะเราไม่ได้นวดสักชั่วโมงเลยอะเราไปแล้วเราออกบ้านไปละเราตั้งใจจะไปทำงานแล้วแต่ว่าบังเอิญว่าวันนั้นน่ะมันไม่มีลูกค้าเราก็ยังได้เงิน100ดอลลาร์ออสเตรเลียนี่คือเงินประกันมือจากเจ้าของร้านที่เขาให้เราค่ะ ค่ะส่วนวิธีการคำนวณรายได้จากร้านนวดอะค่ะคำนวณยังไงเนี่ยก็จะมา ให้ดูวิธีการคำนวณแล้วก็คิดรายได้ในร้านนวดคร่าวๆนะคะเนาะก็สมมุติว่าน้องไปเจอร้านที่เขาประกาศรับสมัคร พนักงานนวดอย่างเงี้ยให้การันตีวันละ100แล้วก็ค่าชั่วโมงนวดชั่วโมงละ30อะมันคิดยังไงก็ไปดูกันนะคะ อันนี้คือ100ดอลลาร์อันแรกเนี้ยเป็นเงินประกันมือเนาะ เราได้100ทุกวันในกรณีที่ไม่มีลูกค้าเหมือนที่อธิบายไปข้างต้นนะคะส่วนสมมุติว่าวันนี้เรานวดไป3ชั่วโมงเราก็เอา3คูณเขาให้ชั่วโมงละ30ใช่ไหมคะก็คูณ30เท่ากับ313 326 339แสดงว่าวันนั้นน่ะเราได้90ดอลลาร์ แต่ว่ามันไม่ถึงประกันมือใช่ไหมคะเขาก็จะปัดให้เกินเป็น100เอ๊ะมันกลับด้านน่ะ <laughs> เอาใหม่ ค่าประกันมือนะคะ100ดอลลาร์แล้วก็วันนั้นเรานวดได้3ชั่วโมง3คูณ30ก็คือค่าแรงของเราค่ะมันได้90ใช่ไหมคะมันไม่ถึง100เขาก็ให้ตามประกันมือ เข้าใจไหมแต่ว่าสมมุติว่า5ชั่วโมงแบบที่เนทชอบอันนี้เนทชอบนวดประมาณวันละ5ชั่วโมง5ชั่วโมงคูณ30ได้เท่าไหร่เอ่ยได้150 5 1 5 5 2 10 5 3 15วันนี้เน็ตนวดได้5ชั่วโมงใช่ไหมคะคูณ30แสดงว่าเน็ตได้150มันเลยประกันมือใช่ไหมคะเงินที่เราจะต้องได้ก็คือ นี่แหละ คือเงินรายได้ของเราในแต่ละวันไม่รวมทิปกับที่ลูกค้าให้ นะคะโอเคเป็นไงเข้าใจง่ายไหมถ้าเกิดว่าได้4ชั่วโมงล่ะก็เอา4คูณ30ก็120นี่แหละค่ะคือรายได้แล้วก็วิธีการคิดคร่าวๆนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำงานในร้านนวดแล้วก็วิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายรายได้เบื้องต้นคร่าวๆของ พนักงานนวดในร้านว่าเป็นยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่กำลังคิดว่าอยากจะทำงานนวด หรือว่าใครที่กำลังลังเลใจในเรื่องของรายได้ แล้วก็อยากจะรู้ว่ารายได้ของการทำงานนวดจริงๆแล้วมันเป็นอะไร มันเป็นยังไง ท้ายที่สุดแล้วนะคะ จะบอกว่ารายได้ร้านนวดนะคือมันไม่ได้ stable เนาะ มันขึ้นอยู่กับความยุ่งของในแต่ละวัน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ เราอะค่ะ เป็นพนักงานเราทำงานที่ร้านใช่ไหมคะ เราควรจะเตรียมสภาพร่างกายของเราให้พร้อมในการทำงานทุกวัน เพราะว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าวันนี้ลูกค้าจะเยอะลูกค้าจะน้อยอะไรเงี้ย อย่างเนทอะเป็นคนถ้าเกิดว่า เนทพักผ่อนน้อยอะเนทนอนน้อยเนทไม่ค่อยมีแรงเนทจะพยายามนอนให้ได้7ชั่วโมง8ชั่วโมงเพื่อที่เราจะได้มีแรงในการทำงานในอีกวัน เราจะได้เต็มที่กับมัน ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมา complain เราเวลาที่ลูกค้าเขาอยากได้นวดหนักแล้วแรงเราไม่ถึงวันนั้นอะไรเงี้ย มันก็มีนะคะ บางทีก็โดนลูกค้า complain บ้างอะไรเงี้ย คือสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ